สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 17:12 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบ แล้วทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมอบเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบพระสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงวางพระมหาสังไว้ที่เดิม ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงคืนพระมหาสังทักษิณาวัตรให้กับเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงรับมงกุฎประจำฤดูฝนจากเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงสวมถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่จัดไว้ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วนั้นชุบพระสุคนในโถแก้ว แล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานชุกชีทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียร จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในวันเริ่มต้นฤดูเป็นประจำทุกปี โดยพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงมีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝนก่อน ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่ง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงทรงเครื่องทรง3ฤดูอันเป็นราชประเพณีที่สืบต่อมาจนปัจจุบัน
เวลา 18:13 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินบูชาพระพุทธสิหิงค์พระประธานในพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ จากนั้นเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชีทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา 50 พรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสร็จแล้วเสด็จลงจากฐานชุกชี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแด่พระธรรมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเจดีย์หลังพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาถือเป็นเทศกาลทางพุทธศาสนาที่สำคัญเทศกาลหนึ่งมีระยะเวลาประมาณ3เดือนในช่วงฤดูฝนพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและบางครั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จแทนพระองค์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศราชวิหารเพื่อทรงจุดเทียนพรรษา จุดเทียนเครื่องนมัสการและถวายพุ่มเทียนเครื่องบูชาแก่พระพุทธปฏิมาและพระราชาคณะเป็นการแสดงถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:03 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาปี 2568 จำนวน 5 ต้นได้แก่ต้นรวงผึ้งต้นพุทธผาต้นไผ่ภูพานต้นส้มแก้วสมคิดและต้นนนทรีซึ่งกล้าต้นนนทรีมาจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกไว้เป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยที่บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2506 สวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยอยู่บริเวณอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์เพื่อรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษาเป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติภูมิความเป็นไทยและระลึกถึงความสำคัญของบุคคลและสถานที่ในประเทศไทยทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสวนกับทรงปลูกต้นสิรินธรวัลลีกับต้นกันภัยมหิดลเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2540 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการได้แก่นิทรรศการการติดตามสถานภาพประชากรนกเงือกและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของระบบนิเวศป่าดงดิบเขาในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทยและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในป่าดงดิบเขาที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เหลืออยู่ในประเทศไทยจึงได้จัดทำโครงการศึกษาวิจัยเป็นเวลา 2 ปีเน้นนกเงือกคอแดงเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดงดิบเขารวมถึงสถานภาพนกเงือกอีก 5 ชนิดได้แก่นกกกนกเงือกสีน้ำตาลนกแก๊กนกเงือกกรำช้างและนกเงือกกรำช้างปากเรียบและสัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญอีก 12 ชนิดทำการเดินสำรวจเพื่อศึกษาการกระจายในพื้นที่ด้วยการพบเห็นตัวโดยตรงบันทึกเสียงร้องและจดบันทึกร่องรอยรวมถึงพืชอาหารและปัจจัยที่มีผลต่อความอยู่รอดของสัตว์ป่าพื้นที่ศึกษาครอบคลุมป่าดิบเขาระดับสูงของผืนป่าตะวันตกในพื้นที่อนุรักษ์ 5 แห่งได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกและด้านตะวันตกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางและอุทยานแห่งชาติแม่วงเมื่อเสร็จสิ้นโครงการจะสามารถสร้างโมเดลทำนายปัจจัยในการอยู่รอดของนกเงือกแต่ละชนิดได้แม่นยำมากขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางอนุรักษ์และฟื้นฟูนกเงือกคอแดงและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อื่นๆในสังคมพืชป่าดิบเขาของกลุ่มป่าตะวันตกให้มีความยั่งยืนต่อไป นิทรรศการโครงการอุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เวชศาสตร์การเกษตรชีวนวัตกรรมจัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 มียุทธศาสตร์ด้านการบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและสังคมประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์และจัดตั้งโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ขนาด 400 เตียงเน้นด้านเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมเชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตรอาหารป่าไม้สิ่งแวดล้อมไปสู่การแพทย์เป็นแห่งแรกของประเทศและเอเชียเพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์รองรับสังคมผู้สูงอายุและการเกิดโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาในปี 2568 จากนั้นนายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 10:50 น.เสด็จออกณวังสาปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโป มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง สาธารณรัฐประชาชนจีน มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลิน สาธารณรัฐไอร์แลนด์ สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโว สหพันธรัฐรัสเซีย และสำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัย สาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก และทุนไปทำวิจัยระยะสั้น ในโอกาสนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ พร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
พระราชวงศ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 เวลา 18:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยถวายพุ่มเทียนบูชาพระพุทธเทวปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องราชสักการะแล้วเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปณปูชนียสถานต่างๆถวายพุ่มเทียนบูชาพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสที่ตำหนักและถวายพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะเจ้าอาวาสวัด เวลา 18:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โอกาสนี้ทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยถวายพุ่มเทียนบูชาพระพุทธชินราชแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องราชสักการะและถวายพุ่มเทียนแด่พระราชาคณะเจ้าอาวาสวัดแล้วเสด็จไปทรงจุดเทียนพรรษาถวายพุ่มเทียนณปูชนียสถานในพระอาราม อันหนึ่งเมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์50 รูปเข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตของหลวงตามราชประเพณีเนื่องในการพระราชกุศลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 โดยมีท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ที่วงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2175 ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองกับพระนางสิริธิดาเสด็จขึ้นครองราชย์ในวันที่ 15 ตุลาคม 2199 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ขณะมีพระชนมายุ 25 พรรษาหลังจากประทับในกรุงศรีอยุธยาได้ 10 ปีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่ 2 เมื่อปี 2209 และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับทุกปีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2231 พระชนพรรษา 56 พรรษา
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้ขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
ช่วงนี้ขอเชิญ